สวัสดีค่ะป้าแว่น Channel ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานยำกับป้าแว่น ป้าแว่นอยากทานยำวันนี้น่ะ อยู่ตรงข้ามบ้านป้าแว่นเขาขายร้านยำ ยำทะเลนะคะ เขาก็จะมีปูอัดมีลูกชิ้นมีปลาหมึกมีกุ้งนะคะเจ็ดสิบบาทเพื่อนๆ เจ็ดสิบบาทค่ะ คลิปที่เขาทำอ่ะป้าแว่นถ่ายไปแล้วอันนี้มาทำคลิปทานให้ดู อร่อยอร่อยร้านนี้น่ะแล้วก็ให้เยอะให้เยอะด้วย มาค่ะเพื่อนๆ อยากทาน อือหือ จัดจ้านมาก เดี๋ยวป้าแว่นจะไปเอา ไปลวกมาม่ามาใส่ก่อน แป๊บนึง ป้าแว่นว่าจะลวกมาม่ามันจะนาน ก็เลยได้ลวกวุ้นเส้นมาใส่เพื่อน ตอนแรกร้านเขาถามอยู่นะว่าใส่วุ้นเส้นไหม เหมือนไม่อยากกินอะ แต่พอมาถึงบ้านแล้วเว้ย ใส่เส้นสักหน่อยก็ดีเนาะเพราะว่าไม่ได้ทานข้าว ต้องตัดเส้นมันสั้นลงไม่งั้นมันจะยาวเกินกินยาก ง่ายๆเลย <laughs> คลุกเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำปลาร้าเนาะมัน ป้าแว่นก็ไม่ได้เป็นคนกินหวานด้วยไงมันจะออกรสชาติเหมือนเหมือนมีเค็มมีอะไรอะ่ะตัวนี้ก็หอยแมลงภู่นะคะ แต่ร้านนี้ถ้ามานครพนมร้านนี้อร่อยจริงๆ ป้าแว่นทานแทนข้าว เหมือนเอา เอาเส้นมาแทนข้าวเนาะ ก็อร่อยนะ เมื่อก่อนป้าแว่นเคยขายยำนะคะ สูตรแต่ละสูตรแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเนาะ เมื่อก่อนขายไม่มีสูตรใส่น้ำปลาร้าค่ะเดี๋ยวนี้เขานิยมกัน นี่ก็เป็นลูกชิ้นปลา ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงป้าแว่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแว่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย